ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็
อืม
มาหาหว่านข้าวแล้วครับ
บ้านเขานี้นะ
หว่านข้าวอยู่หน้าเลยครับ จากสิฝนสิแรงมื้อนี้ครับ
โอ้ย
อากาศมื้อนี้ร้อนแห้งทั้งลมทั้งร้อนเนี่ย
มันคักๆแล้วก็ว่า7-8
ก็ว่าฝนสิตก
หวานลัดเลยบ่
เบิ่ง ข้างหน้าก็มีแต่หญ้าหลายโพดครับหลาย
จ้า
ก็หว่านทิ่มๆไป มื้อนี้ก็จ้าง
หน้าอุดมสมบูรณ์ก็ มันก็มีหญ้า
เบ้าลา
ครัวบ้านผม
ครับสวัสดีครับ
ครัววันผมมาซอยวานครับ
ไปบนไหนบ่เคยจิ้มกันครับเต่า
นี่ เมื่อวานทุกปีปีใกล้กับวาน
ได้ข้าวหลายเนาะ
เห็นหน้าหลายมองพี่น้อง ซอยพี่ซอยน้องครับนี่ ย่ามยางกินได้หมดทุกเฮือนเนี่ย
มีแต่คนใส่ คนใส่ง่ายเด้ คนใส่ง่ายเขาก็ใส่ดุ กันลงไปใส่แล้วบ่มา ปีหลังเขาก็เศร้าใส่ละ
ไปยาก
มีเขาครับ มีเขาหอมมะลิครับ มะลิทุ่งกุลาร้องไห้ อันนี้ไม่เป็นทุ่งกุลาดอก ทุ่งอะไรยัง
ลงจุดตาร้องไห้
ตำบลชุมแสงอำเภอสตึกครับ จังหวัดบุรีรัมย์
สาวเห็นหน้าลงไปอีกงานนึงอีกนะ โอ้ เห็นหน้าเลยก็จะย้ายออก
ไว้ ไว้ว่างเปล่าหลายปีละ
โอ้10 กว่าปีแล้วเนาะ โลนี่มันบ่มักหนาอีหลี
แม่น
หมดน้าปานไหนแล้วแถวนี่ธรรมดา ปกติ
เขางามจะได้เลย
แต่น้าโพดกับห้าเรื่องที่ล่มอีกละ
มันล่มแล้วโลนี่ เดี๋ยวนายจะคนมาพ่วงทานในน้ำนี่
ว่างๆก็
แน่ มองนี้คือบ่หวาน ฮะ
วานเขาใกล้ได้บ่เขาใกล้หลายหมองนะขอย่างมา
เดี๋ยว ข้างๆมานี่สิ
วานเขาใกล้เนาะ
ที่โค้งไปเนี่ย
โอ
โอ้สาด้ยาวเลยบ่เฒ่าอย่าไปเฮ็ดจอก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 
อยู่พุ่นตั้งสามหม่องพุ่น
คันเฮาวานยาวมันสิสะถึงถือว่าเฮาวานมา นั่นเหลือผล
โอ้เมื่อยแขน หิว เข่าหิวคู่
บ่เฒ่า
ฮะ
แต่กลับเมืองคือกลับใกล้ ใกล้มีแต่หินป่าไป
ปีนี้เขางามเด้บ่มีเม็ดโอ้บ่มีรีบ พูดไปไปวานนี่พุ่นอีก
ย่อยย่อยนี่ คันหน้าย่อยๆอยู่สิบ่ด้นนะนี่
บ่โดนแล้วก็เรียนทางละเปียดโลก
เออแพ้รอบกันแล้วแหละนะ
ทางละเปียดโลกน้อยมาก
โอ้ปีนี้ถ้อยเขาง่ายเนาะ
โอ้
รถจมบ่
ได้ โอ้มีจมพันหนาๆไว้เลย
จ้าง
อ้าวบ่จมจะได้ โลก หน้า
โอ้ยดินมันบ่แม่นดินนี่เนาะดินมัน
ห่างหลายปีแล้วนะแต่กี่งามงามแนวนี้
หน้าแถวนี้ตัวหน้า
อย่างเขาจกเอามองนี้น้ำนะ
ฮะ ยกเอายกเนาะ
โอ้
โอ้สาวผู้เฒ่าน้ำลายตัวนี้ครึ่ง หน้าวัดสกุลข่อยนี่เหลืออยู่ครึ่งสระ
ยังว่าปลูกของสบายสบายนี่
บายเนี่ยปีหน้าก็มาปลูกแตงกวานะพามาไถเห็ดนอนอยู่นี่ก็กล้ามจริงเนาะ
ปลูกแตงแรงน้ำเขาเนี่ย
ปัญหาเห็ดแตงเนี่ยปลูกแตงน้ำมันสมบูรณ์
ต้องปูเนาะเปรี้ยวเขาก็ปูอยู่แล้ว ตอน
ปลูกแล้วเนาะ
รายได้
มันมีรายได้อยู่เนาะ เฮ็ดหยังปั๊บนี่แหละนั่นคือไอ้โจมาแต่ใส่หลายจังมันมี
โอ้ยดงอันนี้
นี่แหละดงมั้น
โอ ดงมันหมดเลย
เอ้ยอันนี้ ดงมันเนี่ยเชื่ออีกเจ้าเชื่อจะเบิ่ง
เฮ็ดงานใส่ถุงมือพวกเศรษฐีเว้ยโอ้
จังได๋ปูนกัดมือขาด
หมดหมดว่าบ่เท่านี่แดงจึงคืงอยู่นี่
เออหอยเชอรี่เด้อครับ
ยังมีเหลืออยู่นี่
ตอนนี้ก็ไถได้2-3รอบแล้วครับ
แต่กี้มันมีแต่หญ้าหยังก็บ่เฒ่าหญ้าสางตะดุนแหม
อื่นหยัง
ก็ไปเครือแหม แถวหนองแวงแหม แถวหน้าตะรดก็ซื้อตะคาดนี่แหม
โอ้ว่าหญ้า เครือแดงนั่นล่ะวะ
ครับ เครือแดงแหม
ว่าไทยบ่พริก
ครับไถบ่ปีนน่ะ
ก็ยาวไปพุ่นแหละครับ เป็นนัดเดียวเลยครับบ่ได้มีกันแท้หรอกครับ
เฮ็ดไรเฮ็ดปีไร
รถไถก็ง่ายเกี่ยวก็ง่าย
13 ปีก็บ่หมด ในบ้านโน่นเฮ็ดหน้า
บ่ได้เฮ็ดหลายดอกครับ เฮ็ด4ไร่ ก็พอแต่ได้กินเท่านั้นแหละ ก็กินควบอยู่
นี่ผู้เฒ่าอาญาที่บ่ว่านหากมัน
เออ
นี่ เลือดแดงๆ มัน
ให้ห้ามได้บ่
ฮะ
ให้ห้ามได้บ่
บ่ได้
บ่
ไถให้ต้องงามๆ
ฮะ
ต้องไถงามๆเด้อ
บ่แม่นให้ห้ามใส่ห้ามหัวเลยน่ะ
เออ บ่ได้บ่ได้
เออ รถก็ซีนหัวแล้วนี่
โตะ มันก็ธรรมดาใส่มันดุ
ฮะ
ใส่มึนมือมันเคยอยู่
คือว่า คนกับเฒ่าคนกับที่ได้คนบ่เฒ่า
นี่ ปีนี้ฟันจักร้อยไร่ล่ะ
ได้หลายอยู่ตั้งแต่
เออ
มือละ15ไร่ไปหา20ไร่อะ
มือนึงน่ะโอ้ ฟันเงินได้หลายเติบอยู่
เออน้ำมันเด้
เออ
ก็ได้พอจะได้ใส่
ขยันครับ รับจ้างไถอย่างเดียวปีนี้
โอ้ยให้มันเปียกนะ บ่ได้เมียมักแห้งหรอก
เออ ครับนี่ก็ดินก็พอดีพอดีพี่น้องเอ้ย ถึงก็บ่เปียกบ่แห้งปานใดครับ ไถไปก็แตกดีครับ
ไปกินบ่เขา
เออ นี่ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งนาครับ บรรยากาศชาวไร่ชาวนาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ขุดดินถากหญ้าอยู่นี่แหละครับ
มันตายอยู่วะเนาะบ่เฒ่าตากเดียว
ตายกันตากแห้งกันตากแดดนี่มันบ่อยู่ดอกตายอยู่ดอก บรรยากาศอยู่ทุ่งนา ครับเบิ่งไปรอบๆนี่ครับ มีแต่หญ้าเขียวชอุ่มครับ ต้นนี้ก็กำลังเร่ง หว่านนะครับ รถไถก็บ่ได้เซาจักเทื่อหรอกครับ ญาติกันอยู่ อันเขียวๆนะครับตามกันแท่หน้านะครับมันมีแต่หญ้าเลยครับ ครับปีนี้สิหว่านข้าวนาจักหน่อยแหละครับปีนี้นี่ครับพี่น้อง นี่เม็ดข้าว ข้าวหอมมะลิครับ ข้าวหอมมะลิพันธุ์แท้ครับ
หัวคา หัวหญ้าไว้ได้นี่ซ้ำนี่ได้นี่ เออ จำปลูกมันเลยเนี่ย ก็นี่แม่นี่ เอามาตาม
ฮะ
ไม้ล้นหน่อยเขาทั้งขาดทั้งเตะเลยเนาะ
เออ
ขาดน้ำเตะก็น้ำเลย นั่นมันมีสิทธิ์โผล่หัวมันขึ้นเลิกโคกแม่นเนาะ
อืม
ใช่ รับบ้า ก็ดินบ่เฒ่าลมแห้งอีดี เดี๋ยวมันสิเมามันปักจนเกือบมิด เพราะมันปรับฐานตึงขึ้น ยังเขาตัวนั้น